ไปวันนี้เดี๋ยวจะพาไปยามกุ้งที่เฮาดักเอาไว้เนาะ นู่นแหละก็บ่อนู่นแหละ สายจังหน่อยวันนี้ มัวแต่ดูหลังแรกเนาะนี่แหละ มาลงหลังแรกกันดู ว่าจะหมานหรือจะหมานหรือจะหมานหรือจะหมานยังไง จะหมานไหมพี่น้อง อะไรวะเนี่ย อะไรวิ่งจวดๆ
ปลา
เวลาหวัน ไม่อยากจะขึ้นนะ
แย่งกินตัวเล็ก
หลังแรกจ้า อู้อู้อู้
เห็นไหม
อ๋อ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  มันเป็นยังไงโอ้ มันกุ้งมันจะเข่าได้ไง หอยมาปิดเม
หอยเข้า
<laughs> หอยมาปิดปากโอ้ย ข่อยละงึดก็หอยเนาะ
หอยเข้า
มาปิดปากอยู่เบิ้งแม่มันที่เข่าได้ยังไงกุ้ง เบิ้งหอย <laughs> โอ้ ฉันสิเอากุ้งไม่ได้เอาแก่ โอ้ยพี่ลึกพี่ลือเนาะ เทน้ำก่อนเด้อ
ไม่ได้เจาะตูด ลืมเจาะตูด
ไม่ได้เจาะรูขัง โอ้แต่มันมีแต่มันตายเฮ้ย ได้อยู่นะมันตาย
เอ๊ะตายก็กิน
มันตายยังไงบ่ ไปหลังที่สอง
ไม่ได้เจาะหูเนาะ
<laughs> ทำไมลืมเจาะดาก ดึงเจาะดาก หลังที่สองจ้าพอได้อยู่พี่น้องสี่ห้าตัว โอ้ย ทำไมไม่เอาเกิบมาล่ะ โอ้ยอันนี้คือจวดจวดอะไรเขา กุ้งอะไรไม่ใช่ตัวใหญ่ปะนั่น
ปลาเข้าด้วย
ปลา
อืม
<laughs> ดักกุ้งได้ปลาพี่น้องคือสิดีแต่
ขาว
เออ เทออกยังไงเจาะรูหน่อยผดบ่ ว่าอาหารเฮาใส่หลายผดเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงเอาใหม่ มื้อแลงเฮาจะ ผสมหัวอาหารเอ้ยผสมหำอ่อนด้วย มีหำอ่อนอยู่ อันนี้ใส่แต่หัวอาหารสงสัย ปลามากินมันจะไม่กินกุ้งบ่
ไม่กินแล้ว
โอ้ดินดุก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  เจาะรูหน่อยผลเนาะเดี๋ยวเจาะใหม่ มันไอ้นั่น กุ้งมันตายเด้ ไม่มีกุ้งแต่มีปลา หลังนี้ไม่มีกุ้งแต่มีปลา ว่าไง ฮะดักกุ้งได้ปลา พี่น้องจ้าดักกุ้งได้ปลา แม่นแนวแม่นแนว เอ๊ะบ่อนี้ใส่กี่หลังวะ นู่นเนาะ ดักกุ้งใส่ได้กุ้งได้ปลายะ คาถาเถอะ หลังต่อไป เอ้าปลาเข่าอีกแหละ <laughs> ปลาด้วยหอยด้วยบัดนี้ โอ้อะไรเนาะดีแท้ <laughs> ได้ปลาด้วย เนี่ย หอยกับเขา อ้าวงึดแท้หอยเขายังไง หอยเขายังไงได้ สามหลังจะได้พอ10โตนี่
แต่บ่ก้อย
ได้พอก่อยบ่บุ เดี๋ยวมือแรงเอามาอีก เราจะไม่ยอมแพ้ <laughs> เราจะไม่ยอมแพ้อ้าว หลังที่สี่ เราเจาะไอ้นั่นหน่อยพดว่าเนี่ยน้ำมันไม่ไหลออก
มันกุ้งบ่
นี่
มีไหม
ได้อยู่แต่ว่ามันตัวสองตัวแต่มันฝอยแท้ๆเด้ กุ้งน่ะฝอยแท้ๆเด้ถ้าว่ากุ้งฝอยก็ได้ ว้ายล้าง ถ้าตีตีนก่อน ล้างสุดท้ายละ โอ้ยนะ กับฝอยแท้เด้ เดี๋ยวต้องต้องต้องอยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวเราไปบ่อนู่นต่อ เจ็บตีนกันเลย ไปบ่อนู่นต่อจ้า มันบ่บุบ่อนี่ก็ได้ ตึ๊บปึ๊บ อึฟ เลาะเข้าไป น้ำปลาน้ำลก เลาะเข้าไป บ่อนี่นะน้ำมีกุ้งเด้ อันนี้หอยอะไรแก หอยปังปะ ฉันดักกุ้งนะฉันไม่ได้ดักหอย หอยนี่จอบแต่จะเข้า โอ้บ่อนี่ไม่เข้าท่าเว้ย สู้บ่อเฮาไม่ได้ ไม่มีเลย ในกระถามีหอย ไม่โอเค ไม่โอเค สู้บ่อนู่นไม่ได้ ไม่มีก็ยังได้ปลาเด้ บ่อนี่ไม่มี ไม่มีเลย เออ ต้องเจาะอย่างนี้ไหม กุ้งเขามันจะได้บ่ตายนะ เจาะน้อยหน่อย โอ้ย บ่อนี่ไม่คือว่าแก อันนี้ไม่มีอะไรเข้าเลย บ่อนู่นยังมีปลามั่ง เอามือแลงเอาใหม่
บ่นี้บ่มีกุ้งเนาะ
เออ มือแลงเอาใหม่ อุ๊อุ๊อุ๊ตรงไหนบ้างล่ะคะ
โอ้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 
เออ ฝนจะตกวะ กบร้องเรียกฝน น่ะ ตกนี่แม่ เออ ต้องเจาะน้ำแบบนี้แม่ มีอยู่สองสามตัว เออเออเออ เนี่ย ต้องเจาะแบบนี้ เจาะหลายๆรู เจาะรูหน่อยโพด บางอันก็น้ำไม่ออก โอ้ กุ้งเนาะ ฝอยก็ฝอยแท้ๆ ฝอยแท้ๆ หลังนี่อยู่ไหนนอ โอ้ อยู่นู่น
เห็นไหม
เห็น ไม่เข้าท่าเว้ยบ่อนี่
ท่าไม่เข้าท่าไม่เหมือนเรือ
ไม่เข้าท่า สู้บ่อนู่นไม่ได้ โอ้ย บ่อนี่ใครอะไรมาสูนมันหงายปองงอง หรือมันเป็นอย่างงี้บ่
เป็นอย่างนี้
จะจับได้บ่ล่ะบัดนี้ สิไหลลงบ่อเด้นี่ อุ้ย โอ้
เดี๋ยวเอาเองขึ้นมา
โอ้ โอ้ย เอาไม่ได้ มันตะแคงอยู่ อันนี้ให้หลานปัก ตะแคง ปักตะแคง ปักตะแคงไว้ ได้ไหม โดดไหม
สามสี่ตัว
เออ ดัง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  กุ้งน้อยหน่อย มา ดูผลงานดู เอาออกเลยเนาะแกเนาะ
อืม
หัวอาหารทำไงเนี่ย หัวอาหารที่อยู่ในกระบอกไหม
เอาทำไงวะ
อ้าว มีหอย
เทใส่จังจับหัว
มา จะใส่ในนี้เลยเนาะ
ดึงปากแล้วชวก
มาดูดูมันจะพอก้อยบ่ อุ้ยฝอยก็ฝอยเอาแท้ๆ
ครับ เกี่ยวกุ้งก็ได้ เทใส่มือ แล้วก็เอาน้ำเข้าคืน เอาอาหารเข้าคืน
กุ้งที่มันกระเด็นเต็ง
เช็คตัว
สามสี่ตัว มันไม่ยอมออกตัวนะ
ปุ๊บ
ออกแล้วหมดละ ดักกุ้งได้หอย ได้ปะ อุ้ยแม่ล่วง โอ้โห อันนี้ฝอยแท้ๆเลย
โอ้ หลายตัวจนนะ
แต่ว่ามันฝอย ฝอยแท้ๆ เอาออกจากหัวอาหารไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปเฮ็ดใหม่ เทไปก่อน เออ อันนี้หลายเติบ อ่ะ โอ้ คือเติบดูดิ อันนี้หลายๆ เติบ บ่อนู่นเขาท่ากว่า
บ่อเดียวเขาท่า
<laughs> ดูปากเด้อ เนี่ย บ่อเนี่ย ได้หลายโตเด้อพุ่นน่ะ มาเบิ่งไหม มาเบิ่งใกล้ๆ เนี่ย แต่มันฝอยแท้ๆ เนี่ย แต่มันมีดินซื่อๆ นี่ เออ หลายเด้ ถือว่าหลายเติบ มันมีดินซื่อๆ มันเมื่อยมันมั้ง ดินเมื่อคืน บ่อนู้นที่ไม่เข้าท่าเลย มันมีสักกระแอะกระแอะเลย โอ้ ได้อยู่ แต่มันตายเนาะ ไม่เป็นไร ตัวตายเราก็เอาตัว ไปเอาหัวอาหารออก ไปใส่ไอ้นั่นร่อนออก หัวอาหารมันเละ ใส่หัวอาหารหลายโพด นี่ช็อตเด็ด ช็อตฟิว ช็อตฟิว คือป๋า <laughs>
เจ๊ป่า
เดี๋ยวดิ
ปลาอะไร
ดักกุ้งได้ปลา ปลาอีหลี ปลาตัวเดียว ปลาเข้าแล้วกุ้งค่อยเข้านี้ อุ้ย ลืมจัดเลยบอก
อยู่ข้างหลัง
เหลืออีกสามหลังพุ้นเนี่ย อันนี้ไม่มี เอาหาทิ้ง จะลงคนก๋อยให้มันแล้วเรียบร้อยนะ กระเทินออกมาแล้ว อันนี้ก็โน โน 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 ทอมแพม ว้าย อย่าโดดสิ เอ้า ไหนปลาละอีกตัวหนึ่ง โอ้ย อยู่นั่น เออ ดักกุ้งได้ปลา อ่ะ อันนี้ก็พอได้อยู่ ตัวหนึ่งตัวใหญ่อยู่ ตุ๊บลงไปแล้ว โอเค สุดท้ายปลาอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวมื้อแลงใส่อีก ค่ำนี้ใส่อีก นี่ปลา เบิ่ง ปลาเข้าแล้วกุ้งมันสิเข้าบ่ บ่เข้า เข้าดูสองตัวสามตัวนี่ โอเค เรียบร้อย บ่พอได้ก้อยดอกพี่น้องเอ้ย ได้น้อยหนึ่ง
ไปปนครับไอ้หัวอาหารเลย เบิ่งบ่ออกเลย
อันนี้หอยหอด เขาหอดหอย โอ้ หอยก็ได้ตาดีแท้ๆ มาที่นี่ลงคนก๋อย ก๋อยอยู่ในบ่อนี่แล้ว มา คนก๋อยกัน อีกจัก อื่นน่าจะได้เอาขึ้นตอนแลงแล้วแหละ เอาไปทับ ว้าย มาคน ฮะ คนลึกๆ ก็ก๋อยจิลอยออก <laughs> ตากล้องเห็นไหมนะ ถึงพื้นได้ยังนี่ เห็นถึงพื้นยัง เห็นถึงพื้นก๋อยลอยออกปาก พอยัง แค่นี้บ่ บนนั่นใจก็เดี๋ยว นั่นก็มาลอยมาคนอีกก็ได้ยามมื้อแลงเดี๋ยวยามมื้อแลงมาคนเอง สรุป กุ้งก็ไม่ได้ <laughs> ได้น้อยหนึ่ง ได้เวลาไปโรงเรียนละมั้งเด็กหน่อยนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้เลยเนาะ กุ้งได้อยู่ได้นิดเดียว ได้ปลาสองตัว เดี๋ยวตอนเย็นเอาใหม่ ดักใหม่ วางแต่บ่อนี้แหละ หลายๆหลังเอามันพอได้อยู่กุ้งบ่อนี้ มีหลายเติบ สำหรับคลิปนี้ป้ายาก็ขอปิดคลิปแค่นี้แหละเนาะ ใครเข้ามาดูก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้ายาเด้อช่องใหม่เนาะช่องน้อยๆ ติดตามกันให้กำลังใจกัน แค่นี้แหละจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะที่อุตส่าห์ดู ขอบคุณค่ะ ไปใกล้ๆแม่ ไก่เฮา แต่เป็นไก่ป้าถ่ายใกล้ได้เดินค่อยๆเดินไป เดินไปอีกดู เผื่อมันจะคุ้นก็เจ้าของ เฮาให้เขามันอยู่เด้ เอ้าอันนี้ก็ตัวผู้บ่นี่แก ตัวเนี้ย อันนู้นพ่อมันใช่ไหม
อันนั้นพ่อมัน
ไอ้ผู้นี่ผู้น้อย เอ๊ะผู้ทรงนี่บ่งามเว้ยสู้พ่อมันไม่ได้ พ่อมันงาม หางเหิงเป็นพวงเลยพ่อมัน แต่บักอันนี้คือตัวแม่เว้ยไก่กระเทยบ่
มันยังบ้านยัง
ไก่เทย ไก่เทย เฮ้ย <coughs> ไปดูลูกแม่มัน สองตัว ได้ยินเสียงคนไม่ได้เด้ก็เตรียมไปหลดแหละ โอ้มะขามหน่อย น่ากินแท้